อืม อืม อืมสุดยอดเลย สวัสดีครับ มาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกันอีกแล้วกับเชฟหัวหม้อแต่หน้าไม่หม้อวันนี้เราก็มากับเมนูยำปูปูหนีบกระจูกระจูกระจูเออเจ็บแก่ตาย ยำยำปูม้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่กระเทียมเข้าไปเลยครับใส่ไปเลย ต่อไปก็ใส่ด้วยกระหอมซอยใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกแล้วใส่ไปเลย แล้วตามด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะใส่ไปเลย สอง แล้วตามด้วยน้ำตาลสองช้อนโต๊ะใส่ไปเลย แล้วตามด้วยน้ำกระเทียมดองสองช้อนโต๊ะใส่ไปเลย จิ้ว จิ้ว แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ แล้วตามด้วยมะนาวครับใส่ไปเลย แปะไปเลยจุ๊บไปเลย อืม แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยผักชีโรยหน้าใส่ไปเลย ต่อไปก็ตามด้วยชูรส หนึ่งช้อนชาใส่ไปเลย แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ แล้วเราก็ตักชิมรสดู ว่ามันเข้าท่าเปล่า เผ็ด ขาดน้ำปลา แล้วเติมน้ำปลาแป๊บ จ่องข้าวโต๊ะ ต่อไปแล้วก็ตามด้วยปู ปูนี่เราก็ไปแช่โซดาก่อนเราไปแช่ช่องฟิต ไว้สักประมาณสิบนาทีเพื่อให้เนื้อเนื้อปูมันเด้งดึงใส่ไปเลย เราคลุกเคล้าเข้ากันครับ อืมเป็นไงดูนี่ดูสีสันนี่ น่ากินนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเราลองไปชิมกันเลยว่ามันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่าดู แล้วก็ตักใส่จานเลยครับ ครับแล้วเรามาลองมาชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากหรือเปล่าลองกันเลย อืม ดูครับดู เป็นไง อืมน่ากินไหม อืม อืม อืมสุดยอดเลย เปรี้ยวปิ๊ด อืม ดู อืม อืมสับซีซั่นจริงเลย ถึงขังถึงรส โอ้ อืม เดี๋ยวได้เลยครับให้สามคำเลยครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อย กับเชฟหัวหม้อแต่หน้าไม่หม้อฮะ กับเมนู ยำปูม้า ถ้าหากใครชอบคลิปหรือวิดีโอนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งด้วยครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วถ้าใครมีอะไรที่แตกต่างหรือวิธีการที่แตกต่างก็คอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับ คอมเมนต์มาได้พูดคุยกันได้ สวัสดีครับ